ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์ในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิด หรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟาก หลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีที่คุณเข้าใจในเบื้องต้นอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นถ้าเรารู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด เราจะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของเราเป็นอย่างไร มีจุดแข็งจุดอ่อนข้อดีข้อเสียในเรื่องราวต่างๆ เรื่องใดบ้าง ฉะนั้นในเมื่อเรารู้ในเรื่องของต้นทุนที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด เราก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกต้อง ไม่เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อน เรามาวิเคราะห์กันเลยว่า คนที่เกิดในลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ จะมีเรื่องราวใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ คนที่เกิดในลัคนาราศีตุล ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณนั่นก็คือตำแหน่งของดาวศุกร์ ในเดือนตุลาคมนี้จะโคจรตกในเรือนของโชคลาภและความสำเร็จ นั่นแปลว่า คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมาแบบไม่ได้คาดคิดคาดฝัน การเสี่ยงโชคก็ถือว่าเป็นดาวโชคลาภอีกเรื่องหนึ่ง หรืออาจจะได้โชคลาภจากคนที่อยู่ไกล หรือจากคนที่อยู่ในต่างประเทศก็ได้ ซึ่งก็ถือว่าในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ โอกาสที่คุณจะได้โชคได้ลาภมีความเป็นไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ จะเสี่ยงโชคด้านใด หรือจะคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ ผมมั่นใจว่ามีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ ถ้ามองถึงในเรื่องของโชคลาภแล้ว ก็อาจจะโฟกัสไปที่ในเรื่องของการเงินนะครับ คือในเดือน ตุลาคมนี้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงกลางเดือนเนี่ย ตำแหน่งการเงินของชาวลัคนาราศีตุลยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่นะครับถือว่าการเงินยังมีเข้ามาหรือมีรายได้จากช่องทางอื่นๆนะครับ ช่องทางในการที่คุณจะมีเงินก็อาจจะมาจากเรื่องของงานหรือสิ่งที่คุณทำหรือมาจากเรื่องของคนรักคนเสน่หาที่อาจจะมีคู่มีแฟนนะครับอาจจะได้เงินได้ทองแล้วเราก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาหรืออาจจะได้มาจากในเรื่องของการลงทุนต่างๆนี่ก็ถือว่าในช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีตุลถือว่าค่อนข้างจะลงตัวหรือค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวฉะนั้นการเงินในช่วงนี้ถือว่ายังหมุนคล่องหาเงินได้เข้ามาอย่างแน่นอนนะครับถ้าโฟกัสไปที่เรื่องของความรักก็ต้องมองอยู่สองส่วนหรือสองจุดใหญ่ๆถ้าคนที่มีความรักแล้วก็มีครอบครัวอยู่แล้วมีคู่ชีวิตหรือดำเนินชีวิตด้วยกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วความรักและความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ครองของคุณเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวหรือยังไม่มีปัญหาใดๆที่จะเป็นอุปสรรคหรือเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ผมมั่นใจว่าความรักของคุณตอนนี้ยังกำลังไปได้สวยหรือยังเป็นไปได้ด้วยดีเลยนะครับมีเรื่องเล็กๆน้อยๆมีเรื่องขัดใจกันบ้างแต่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่หรือเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวของคุณและคู่ชีวิตของคุณเนี่ยต้องมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันขัดแย้งกันหรือต่างคนต่างอยู่ยังไม่ใช่ตรงจุดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องระวังในช่วงหลังจากพ้นกลางเดือนนี้ไปเดี๋ยวเอาไว้ไปดูในคลิปต่อไปดีกว่านะครับแต่ถ้ามองถึงในช่วงต้นเดือนกลางเดือนนี้แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคู่ชีวิตของคุณยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องบวกเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงเวลานี้ก็ยังมองว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวคุณความสัมพันธ์และก็ความรักที่คุณมีอยู่กับคนที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นหรือไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดความสัมพันธ์ก็ยังมีโอกาสที่จะพบปะเจอเจอการสร้างสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันนั่นก็แปลว่าคนโสดก็ยังไปได้สวยกับเรื่องของความรักฉะนั้นความรักของคนที่มีครอบครัวคนที่มีคู่ชีวิตหรือคนโสดความรักในช่วงนี้ยังไปได้ดีอยู่นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเรามาวิเคราะห์กันบ้างว่าเรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างไรนะครับถ้ามองดูองค์ประกอบตำแหน่งดาวจันทร์เนี่ยในชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าตยุจันทร์ของแต่ละคนเป็นอย่างไรแต่ถ้ามองถึงองค์ประกอบในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมนี้ การงานของคุณเนี่ยยังโอเคอยู่ เพราะยังถือว่าดาวที่ยังอยู่เนี่ยอยู่ยังอยู่ในเรือนชะตาที่ดีอยู่ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เพราะว่าสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ทำงานกินเงินเดือนอยู่เนี่ยงานตอนนี้คุณอาจจะเยอะ หรืองานตอนนี้คุณอาจจะมาก บางทีต้องทำล่วงเวลาหรือทำ โอ ที เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าบางคนทำธุรกิจส่วนตัว หรือทำอาชีพส่วนตัวแล้ว แล้วก็ตอนนี้งานของคุณอาจจะต้องเอ่อพยายามที่จะต้องขวนขวายกระตือรือร้นนิดหนึ่งนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะทุ่มเท เอ่อทั้งเวลาทั้งความคิดทั้งในเรื่องของการคุยการเจรจาเนี่ยให้ได้มากเลยทีเดียว นั่นก็แปลว่าในช่วงนี้ตำแหน่งเรื่องงานของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ยังโอเคอยู่ ยังมีความเป็นไปได้ในเชิงบวกอยู่ คือมีโอกาสที่ทำงานแล้วได้รับความสำเร็จ มีเงินมีทองมีทรัพย์เข้ามา หรืออย่างน้อยก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ ฉะนั้นคุณจะประสานกับใครก็แล้วแต่ไปดีลกับลูกค้า ไปดีลกับซัพพลายเออร์โรงงานผลิตต่างๆนะครับ ถือว่าในช่วงนี้การพูดคุยการเจรจาค่อนข้างจะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็มีความน่ากังวลใจอยู่ สองสาม เรื่อง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ก็คือเอ่อตำแหน่งของดาวพระราหูในดวงชะตาของคุณ มันมาจากในเรือนของปุตตะ แต่ตอนนี้มันโคจรตกในเรือนของเอ่อราศีพฤษภซึ่งเป็นราศีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมรณะ ฉะนั้นมันเป็นไปได้ว่าถ้าคุณทำงานและก็มีลูกน้องหรือมีบริวารที่คุณต้อง control และควบคุมอยู่ตลอดเวลา ช่วงนี้บริวารลูกน้องอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ค่อยถูกอกถูกใจเรามากมายนัก หรืออาจจะทำงานผิดพลาด ฉะนั้นถ้าคุณมีบริวารหรือมีลูกน้อง ช่วงนี้คุณต้อง control ต้องควบคุม ต้องดูแลไม่ให้คลาดสายตาเลยทีเดียว ถ้าหากคลาดสายตาเมื่อไหร่ ปล่อยให้งานมันผ่านไป โดยที่เราไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ควบคุมหรือไม่ได้ คิว ซี เดี๋ยวงานชิ้นนั้นจะเกิดปัญหาขึ้น หรืองานชิ้นนั้นอาจจะต้องมาปรับมาแก้ไขขึ้น ฉะนั้นคนที่มีลูกน้องบริวารก็ต้องพยายามควบคุมไม่ให้คลาดสายตาเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของบริวารหรือลูกน้อง อาจจะตีเปตีโจทย์เป็นเรื่องของบุตรหรือลูกของเรานะครับ ครอบครัวใดที่มีบุตรมีลูกเนี่ย ตอนนี้ตำแหน่งบุตรลูกตกเรือนชะตาที่เสีย ตัวของเราเองในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่คน ก็ย่อมที่จะ กังวลใจหรือซีเรียสนิดนึง ลูกอาจจะมีปัญหา ลูกอาจจะเจ็บ อาจจะป่วย อาจจะมีเคราะห์ หรืออาจจะเครียดในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถที่จะรับรู้ได้ คุณก็ต้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ ไม่ให้มันผ่านไปโดยที่ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ เดี๋ยวเวลาที่มันเกิดปัญหาลุกลามใหญ่โต มันจะกลายเป็นว่าแก้ปัญหาในภายหลัง แล้วก็การแก้ปัญหาในภายหลังอาจจะเป็นเรื่องที่ยากสักหน่อยหนึ่ง ฉะนั้นผมก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคนที่มีบุตรมีลูกช่วงนี้ต้องผูกพันและก็ใกล้ชิดให้มากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องอื่นที่น่าจะกังวลใจเรื่องต่อมาก็คืออาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว คนป่วย คนแก่ คนเฒ่า ที่ตอนนี้ตำแหน่งของดาวเนี่ยยังไม่ได้ดีนัก ฉะนั้นโอกาสที่จะมีคนเจ็บคนป่วยในบ้านเราในครอบครัวเรามีโอกาสเป็นไปได้ ถ้าครอบครัวใดก็แล้วแต่มีคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในบ้านนะครับ ยังไงเราก็ต้องควบคุมดูแล อย่างใกล้ชิด อย่าปล่อยให้มันผ่านไปโดยที่ไม่ได้มีใครดูแลเลย เดี๋ยวเวลาที่เกิดเรื่องหรือเกิดปัญหามันจะแก้ไขไม่ได้ทัน ฉะนั้นใครที่มีคนแก่คนเฒ่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของการเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่ระวังมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะตำแหน่งของดาวผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้ยังโคจรตกในเรือนชะตาที่เสีย ฉะนั้น ในช่วงไฮไลท์อยู่ สอง เดือนนี้ก็คือช่วงเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกาเป็นไฮไลท์ที่น่าจะต้องเอ่อเฝ้าระวังอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ หากคุณคิดอยากจะตรวจดวงชะตา หรืออยากจะให้ผมวิเคราะห์ดวงชะตาสดๆ โทรมาคุยดูดวงส่วนตัวที่มือถือผมได้เลยนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก สาม ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร สามแปดสามแปด ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงและก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ฉะนั้น คลิปนี้หากท่านใดที่ชมแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงที จะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดี มีความสุข ขอให้มีโชคมีลาภ และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ